น้ำพริกอร่อยมากเลยนะครับวันนี้คุณกอบสุขจะมาสอนวิธีทำน้ำพริกปลาย่างครับ ของที่ต้องเตรียมก่อนลงมือทำก็มีหอมแดงกระเทียมไทยปลาย่างป่นเกลือแกรงพริกแห้งน้ำมันพืช กะปิแล้วก็ครกเริ่มจากทำน้ำปรุงรสก่อนเอามะขามเปียกหนึ่งขีดบีบในน้ำหนึ่งถ้วยตวงได้เป็นน้ำมะขามเปียกเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บสองก้อนใส่เกลือสองช้อนโต๊ะบีบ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 ให้เข้ากันได้เป็นน้ำปรุงรสอร่อยกลมกล่อมแล้วเทน้ำปรุงรสใส่กระทะเคี่ยวสักสิบห้านาที อีกเตาหนึ่งก็คั่วพริกคั่วให้แห้งไปเรื่อยๆจนสุกจะมีกลิ่นฉุนก็พอได้แล้วคั่วหอมแดงกับกระเทียมจนสุกแห้งๆทอดกะปิโดยใช้น้ำมันพืชสองช้อนตามด้วยกะปิหนึ่งช้อนโต๊ะทอดจนสุกเป็นก้อนๆให้ได้กลิ่นหอมๆหยิบครกมาวางแล้วก็เทกระเทียมหอมแดงกะปิพริกขั่วตำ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 จนละเอียดเทปลาป่นตำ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 ต่อไปจนละเอียดเอาน้ำพริกไปเคี่ยวในกระทะเทน้ำปรุงรสลงไปใช้ไฟปานกลางตักน้ำพริกใส่กระทะเคี่ยวจนกว่าจะแห้งจะได้ไม่มีไอน้ำน้ำพริกก็จะอยู่ได้นานเคี่ยวจนแห้งน้ำพริกจับตัวเป็นก้อนแล้วก็โรยน้ำมันพืชลงไปอีกสักนิดน้ำพริกก็จะได้ดูมันๆหน้าตาน่าทานออกโอ้โห น้ำพริกปลาแห้งที่พี่กอบสุขทำเนี่ย น่าอร่อยจังเลย เห็นแล้วหิวเลยอะ